ปี ที่พวกเมลอนได้ก่อขึ้นมาเป็นครั้งแรก ตอนนั้นเมื่อเมลอนได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีอำนาจสูงสุด เออเพื่อนบรรยากาศวันนี้ดี ใช่ ฉันต้องขอบคุณนะนายท่านเมลอนมากเลยที่สามารถทำสงครามแล้วชนะมา ไม่งั้นเราก็ไม่ไม่ได้มีอะไรขนาดนี้หรอก แต่อย่าลืมนะว่ามันมีรีเวนทานนะในน้ำเนี่ย โอ้ มันก็เป็นแค่ตำนาน รีเวนทานบ้าบออะไร ตำนานเมื่อประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งพันปีหนึ่งล้านปีที่แล้วนุ่น เออ มันเป็นสัตว์ในตำนานเพื่อน อ๋อฮะ เราต้องเดินทางไปที่เมืองพัมกิน เพื่อไปเซ็นสัญญายินยอม นี่ ฉันเอาสัญญาไปแล้ว รับนะ รับนะเมลอนสามวิเออโอเค นี่คือแผนที่ใช่ไหม ใช่เลย เราต้องไปตรงนู้นนะเพื่อน ขยับเรือไปเลย เฮ้ย มันมีตัวอะไรชนเรือก็ไม่รู้ ใครก็ได้ออกไปดูใต้ท้องเรือหน่อย จะฉัน ฉัน ฉันออกไปดูเอง ไม่ เดี๋ยวฉันออกไปดู ไม่เป็นไร จะออกไปดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่ฉันจะไปออกไปดู แสงสว่างอะไรอยู่ใต้น้ำน่ะ และน้ำก็ขุ่นมากด้วย ไม่ใสเลย แต่ฉันเห็นตัวอะไรบางอย่าง เพื่อน ก่อนที่นายจะลงไป เอาดาบนี้ไป เอาที่ช็อตไฟฟ้าไป โอเค ดำลงไป แล้วนะ โชคดีนะเพื่อน บูบูบูไอ้เพื่อนรีเวนทานรีเวนทานไม่อยู่จริง โอ้เพื่อนเจออะไรรีเวนทานมันเป็นเรื่องปลอม มันปลอมทั้งนั้นแหละรีเวนทานเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันสั่นอีกแล้ว เอาเรือหนีเลย ไม่ต้องห่วงฉัน เราเอาเรือหนีไม่ได้แล้วอืมอืมรีเวนทานมาแล้ว ตัวมันยังใหญ่เลย ฉันบอกนายแล้ว ฉันว่ายน้ำหนีไปแล้วอ้ามันพังเรือเราอ้าโอ๊ยโทษทีค่ะเอ๋ อม เมื่อเหตุการณ์รีเวนทานบุกขึ้น ไม่เอารีเวนทานจัดการรีเวนทาน ทิ้งซะ เราก็ไม่มีอะไรที่จะจัดการมัน ไม่เอา ประท้วงประท้วง รีเวนทานในสัตว์ประหลาดในช่วงปฏิวัติเมลอนเนี่ยนะโอ้ไม่ดีเลยอ้าย ทำให้เมลอนทุกคนอยากให้รีเวนทานออกไปจากแม่น้ำของพวกเขา อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา มา ปฏิรูปเออ ไปทุกคนไปจับ ไปจับใครก็ตามที่ประท้วง ไปเลย อ้า อ้า และนี่คือเรื่องราวหลังจากเกิดเหตุโศกนาฏกรรมรีเวนทาน เมื่อทหารสามารถกำจัดรีเวนทานได้ เอ้ยเย้เย้รีเวนทานถูกกำจัดแล้ว พวกเราไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วเย้ และหลังจากนั้น สามปีหลังจากรีเวนทานได้ถูกกำจัด อะไรอะนายกเมือง เมลอนก็ได้ออกมาออกประกาศแล้วก็โดนลอบสังหารจาก คนที่เชื่อใจที่สุด เขาถูกลอบสังหารจากการ์ดของเขาเอง และการ์ดของเขาก็โดนลุม พอเหตุการณ์นายกถูกสังหารขึ้นเมลอน เอ่อ พวกเมลอนก็ไม่สามารถเป็นมหาอำนาจได้แล้วเพราะว่านายกคนนั้นเป็นนายกคนเดียวที่ ฉลาดพอที่จะสามารถทำอะไรได้ แล้วพวกเมลอน ก็โดนทำสงครามอยู่บ่อยครั้ง เพราะว่าทุกคนอยากชิง ทรัพย์สินของแล้วก็ อยากทำลายเมืองแล้วก็ยึดอาณาเขต เพราะตอนนี้เมลอนเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุด ทำให้ทหารของเมลอนทุกนายต้อง ทำสงครามแล้วก็ยับยั้งพวกพัมกินให้มายึดเมือง ยิงได้ใส่กระสุนยิงได้ ยิงแล้วสิยิง กระสุนไม่ออกครับ โอเคออกแล้วยิงยิง ยิงยิง พวกพัมกินก็ ทำสงครามกับเมลอนยา บุกทุกคนบุกบุก ถ้าไม่ได้ก็บุกชนมันเลย ว้า อ้า พุ่งชน อ้าว พวกเมลอนหาทางหยุดยั้ง แล้วก็เข้าร่วมสงครามบ่อยครั้ง และในบ่ายสองของวันที่เจ็ด ปีหนึ่งพันสี่พันสี่ร้อย ในช่วงที่เมลอนสามารถชนะพวกพัมกินได้แล้ว ณ เมืองเมลอนซิตี้ ทุกคนก็ยังอยู่สุขสบายดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โรงเรียนก็ปิดเทอม พวกเมลอนก็อยู่กันอย่างสุขสบาย แต่ในเช้าวันที่เจ็ด เดือนที่หนึ่ง ปีสองพันกว่าๆได้มีเฮลิคอปเตอร์ของพวกเมลอนที่เป็นคนทรยศไปอยู่กับพัมกิน ได้ขับมาถึงท้องฟ้า และสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดก็เกิดขึ้น ระเบิดลูกนั้นคือพัมกินสามสิบแปด ในเช้าวันนั้นเอง ระเบิดลูกนั้นได้ลงมาสู่ท้องฟ้า แล้วทุกคน แล้วเมลอนทุกคนก็ไม่ได้เห็นระเบิดลูกนั้น แล้วก็ไม่ได้แตกตื่นอะไร ทุกคนก็ใช้ชีวิตตามปกติ ระเบิดลูกนั้นลงมาเรื่อยๆ พอพวกเมลอนได้เห็นระเบิดแล้ว แล้วเมลอน ระเบิดก็ถูกทำงาน เมืองที่อยู่แถวนั้นราบเป็นหน้ากลอง ไม่มีเมืองไหนรอดจากระเบิด จี บี พัมกินได้เลย แล้วพวกเมลอนที่ทรยศก็ได้พลีชีพกับระเบิดลูกนั้นไป ตึกแถวนั้นพังทั้งหมดไม่เหลือชิ้นดี เฟอร์นิเจอร์ล้มละลาย ไฟแผดเผาไหม้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมันไม่ได้มีแค่นี้ ตอนประมาณบ่าย บ่ายสามก็มีระเบิดอีกลูกหนึ่งที่ชื่อว่า ที ยู พัมกิน สามสามเจ็ด ได้ลงมากระทบกับพื้นอีกรอบหนึ่งและเป็นการระเบิดที่บ้าคลั่งมากๆ ระเบิดสองลูกนี้เปลี่ยนชีวิตของคน คนเมลอนทั้งหมด ผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้มีประมาณหนึ่งล้านคน เมืองเมลอนเป็นเมืองเดียวที่อยู่แค่ประเทศเดียว ซึ่งผลออกมาแล้วว่าไม่ใช่หนึ่งล้านคน แค่ประมาณหนึ่งแสนกว่าคนที่เสียชีวิตไปจากเหตุการณ์นี้ และเราจะร่วมไว้อาลัยกับพวกเมลอนได้ที่เสียชีวิตไปในเหตุการณ์นิวเคลียร์ระเบิดสองลูก และนั่นทั้งหมดเลยแหละเป็นเรื่องราวของการปฏิวัติเมลอน หลานรู้ใช่ไหม เออว่าแต่ปู แต่ว่า เออ ตอนแรกปูเล่าถึงรีเวนทานไม่ใช่เหรอผมอยากฟังเรื่องรีเวนทานทำไมต้องฟังเรื่องนี้ด้วย ตอนแรกก็เล่าถึงเรื่องรีเวนทานนี่แหละ เดี๋ยวก็โอเค เดี๋ยวเล่าเรื่องต่อไปให้ฟังนะ โอเคครับ รีเวนทานอย่างนั้นเหรอ ฉันก็เล่าแล้วนี่ อ๋อผมจำได้ละฉันปู่เล่าเรื่องรีเวนทานให้ฟังแล้ว แค่น่าจะเป็น อีก คลิปหนึ่งนะ ใช่อีกคลิปหนึ่ง โอเค โอเคแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย เออ ปู่เป็นไรไหม อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ โอเคจะไปละ